เข้าเรื่องเรื่องเรื่องไปทัวร์
เอาเรื่องนี้ด้วย
โปรโมทโปรโมททองแดง
คอนเทนต์ล่าสุด
แล้วก็ไอเรื่อง
งานแต่งมันไม่ลงตัว
งานแต่งงานแต่ง
ไม่
ฮ่องกงไทเปโอเค
เอาไม่เอาจีน
เรื่องจีนฮ่องกงไทเปแล้วก็เรื่องเรื่องกอล์ฟ
เอาเรื่องงานแต่ง
ผู้ทรงอิทธิพลผู้ทรงอิทธิพลอ่า
เอาเรื่องงานแต่งไม่ลงตัวด้วยได้ไหม
อะไรนะฮะ
งานแต่งมันไม่ลงตัว
งานแต่
ไม่ลงตัวยังไงอ่ะ
อ่า
ฮันนีมูนคนละที่อย่างเงี้ยอัมพวงอัมพวาอย่างเงี้ย
งานแต่งไม่ลงตัว
อ่า
ยังไงนะอ๋อ
คลิปคอนเทนต์คลิปคอนเทนต์
คลิปคลิปคอนเทนต์
อ๋อ
โอเคไหมคะ
งานแต่งไม่ลงตัว ไปไหม
สงสัยไม่ได้แต่งแล้ว
ว้า
อ่ะห้าสี่สามสองเอาวันนี้ค่ะงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เริ่ม เริ่ม
ครับผมวันนี้อยู่ที่งาน TheWayofLift with Oligio ครับผม ก็เป็นเครื่องโปรดของบิวกิ้น
ใช่อ่ะแล้วไม่ได้เป็นเครื่องโปรพีพีเหรอ
เหมือนกันเพราะเธอชวนไงก็เลยไปทำด้วย
อ่า ฉันไปทำเพราะว่ามันดี
เออ
จริงๆแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มางานของทาง Oligio แล้วก็ได้พบปะกับคุณหมอของพีพีที่พีพีไปหามาร่วมครึ่งของแขกในวันนี้ก็เป็นเกียรติของผมจริงๆนะฮะ
เครื่องนี้ดียังไงคะ
รู้ได้ไงว่าครึ่งหนึ่ง
อ้าวเดินเห็นทักทุกคนเลยวันนี้
อาจจะทุกคนก็ได้
<laughs>
เครื่องนี้ดีดียังไงคะ
มันดียังไงครับ
อะไรนะครับ
มันดียังไง
พีพี
ก็เชื่อเครื่องนี้นะครับเป็น Oligio ก็จะเป็นเครื่องที่ช่วยยกกระชับครับผมแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูแน่นขึ้นดูแบบว่าตึงขึ้นด้วยครับผมช่วยกระตุ้นคอลลาเจนภายใต้ผิวครับผมทำให้ผิวเรารู้สึกมันฟูขึ้น
แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยฮะ
มันเนียนอย่างเงี้ยนะเนียนอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่คนงงว่าแบบอย่างเราสองคนก็มีจุดบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงคะ
ก็จริงๆจริงๆคนเนี่ยจะจะชอบคิดว่าหมายถึงว่าเรื่องของการยกกระชับนะฮะมันอาจจะต้องเหมือนกับว่าเอ๊ะอายุสามสิบขึ้นไปหรือว่าต้องเริ่ม aging แล้วหรือเปล่าเราถึงที่จะเริ่มมายกกระชับนะครับแต่จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเราอายุยี่สิบกว่ายี่สิบแล้วจริงๆแล้วเราเริ่มเราเราสามารถเริ่มทำสามารถเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วยิ่ง
ก็คือทำได้เลย
หลายคนได้หมดอีแจงก็ได้
ยิ่งเราเริ่มเร็วเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้การหย่อนคล้อยเนี่ยมันชะลอไปได้เร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครที่
ใช่
จริงๆแล้วก็ลองศึกษาดูก่อนก็ได้แล้วก็มันมันช่วยเรื่องความเรียบเนียนด้วยเรื่องความแน่นของผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราสองคนให้ความสำคัญกับผิวหน้าไหนความสำคัญกับผิวหน้าไหน
ก็
พีพีน่าจะมากเลยฮะ
เลยเหรอ
ใช่เพราะเขาเป็นคนดูแล
มาแค่ไหน
อ้าวก็จะแต่งงานป้าก็ต้องสวย
ตัวเองเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
เออ
ป้า
อ่า
เตรียมตัวเนาะ
เออ ครับทรงเลยอ่ะ
ใช่ไหม
<laughs>
ก็ก็ให้ความสำคัญนะผมเพราะว่าเราทำงานอยู่แบบว่าหน้ากล้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องผิวก็เป็นเรื่องของความมั่นใจด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่าโอ้โหถึงว่าผิวดีมาก
มั่นใจเลยมั่นใจเลย
<laughs>
ก็ก็เราก็อยากมั่นใจไงแล้วก็อยากมีผิวที่มันดีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ได้ครับถ้าหลายๆคนอยากมั่นใจเหมือนพีพีแล้วตัวบิวกิ้นยังไงต้อง
ต้องต้องถามบิวกิ้นเลยฮะ
ถ้าอยากมั่นใจเหมือนพีพีต้องทำยังไง
ต้องถามบิวกิ้นไงต้องถามบิวกิ้นไง
อยากมั่นใจเหมือนผมเหรอก็ทำ Oligio สิฮะ
เออ
อ่าใช้ Oligio ปุ๊บเราพอผิวหน้าผิวหน้าเราดีกรอบนงกรอบหน้าเราชัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเดินออกไปด้วยความมั่นใจว่าเอ้ยเราก็ดูดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เดินยังไงเดินมั่นใจอ่ะเดินให้ดูหน่อย เฮ้ย
นี่
อ่าเนี่ยอ่ะยังไม่ทันเดินเลยทำไมมั่นใจแล้วอ่ะ
เอา
ตื่นมาก็มั่นแล้ว
เออ
อ่า
<laughs>
เอาฝากฝากฝาก
ฝาก
มาฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝาก
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝาก Oligio ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมใครที่อยากดูแลตัวเองนะครับดูแลหน้าของตัวเองนะครับให้กระชับขึ้นสุขภาพผิวหน้าดีขึ้นเรียบเนียนขึ้นแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนกับใบหน้านะครับอย่าลืม
เอาเรื่องไปโปรโมท
Oligio ครับผม
อืม
อ่ะโอเคเพิ่งกลับจากเดินสายโปรโมทซองแดงมา
ครับ
เป็นไงบ้าง
ไทเปกับฮ่องกงเป็นไงบ้างคะ
ฮ่องกงกับไทเป เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่สนุกนะครับผมไม่ได้กลับไปประมาณปีนึงแล้วเนาะปีหรือสองปีนะ
อ่า
ประมาณปีสองปีนี่แหละ
ปีสองปีนี่แหละครับผมที่ไม่ได้กลับไปเลยแล้วก็พอกลับไปแฟนๆก็ให้การต้อนรับดีมากๆครับผมแล้วก็น่ารักมากๆได้ไปเจอพี่ๆสื่อที่นู่นด้วยครับผมก็สนุกมากๆครับ
อืม
อ่ะเขาบอกว่าห้างแตกอีกแล้ว
ก็ ครับขอบคุณมากครับโชคดีครับผมว่าจริงๆแล้วแฟนๆเขาก็ พอเรามีงานใหม่ๆมีภาพยนตร์ที่ไปเข้าที่ ฮ่องกงแล้วก็ไทเปอะไรอย่างเงี้ยทางแฟนๆเขาก็มาให้การต้อนรับของเราเป็นอย่างดีครับ
อืม
ครับผม
ซึ่งล่าสุดในในไทยก็ยังยังอยู่ในโรงอยู่ด้วย
คือสร้าง
ใช่ครับในไทยก็
แล้วก็มี เพิ่มความพิเศษ
อ
ท้ายท้ายเรื่อง
อ่าใช่ครับก็ที่ไทยก็ยังอยู่เนาะแต่ว่า
่า
เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ใครที่เข้าไปดูภาพยนตร์นะครับในช่วงนี้นะก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกเพราะว่าอ่าช่วงของ
เออ
end credit นะครับก็จะมีการเพิ่มซีนมา
แอดเพิ่ม
ใช่เป็น
อีก delete scene ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ
ไม่บอกจำนวนดีกว่าเดี๋ยว
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้ให้ลองเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ดู
ไปไปที่ไปที่นู่นก็ไปสร้างมีมมาเยอะเหมือนกันนะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
อันไหนครับพี่หนุ่ม
ไปทำอะไรมาจำได้หรือเปล่า
เออไปทำอะไรมาบ้างจำได้ไหม
จำไม่ได้
เออจำได้ปะเนี่ย
เธอทำอะไรมาบ้าง
ฉันจำได้หมด
อะไรบ้าง
เรื่องดี
แสดงว่าจำอะไรไม่ได้เลย
ๆจำได้สิ
อ่า
จำอะไรได้
ทะเลาะเธอไง
เอ้า
<laughs>
ยังไงคะยังไงคะ
เฮ้ย ฉันไม่เคยทะเลาะกับเธอนะ
อ่า
เธอโกรธอะไรฉันเหรอฉันทำอะไรให้เธอไม่พอใจเหรอ
เออ
ได้ฉันจะบอกทุกคนตรงนี้เลย
อ่าบอกอ่ะลองบอก
อ่าบอกมา
บอ
ดู
บอกมา
กว่า
ไม่มีไม่มีทะเลาะกันนะครับผม
อ่า
อ๋อ
ก็ไปแบบว่าสนุกสนุกอ่าไปโปรโมทครับ
อืม อ
ครับ
อันจริงรู้สึกืว่ามันเป็นขวัญใจตีหมวยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ม
สนใจตีมวย
ก็ ก็ดีใจดีใจนะครับจริงๆแล้วผมว่าผมว่ามันมันก็เป็นเป็น magic อย่างหนึ่งนะครับการที่หมายถึงว่าเราทำ ภาพยนตร์ แล้วก็หมายถึงว่ามันสามารถ ออกไปสู่ต่างประเทศได้อะไรเงี้ยออกไปสู่ที่หลายๆที่ที่อยู่นอกประเทศไทยได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ก็ดีใจที่แฟนๆข้างนอกประเทศก็ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีแล้วก็จริงๆแล้วอ่าด้วยการที่พอพอมันเป็นหนังรีเมคเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการพาหนังเรื่องนี้กลับสู่ต้นกำเนิด
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเลย
มันมี
ครับผม
อืมอันจริงรู้สึกไงที่หนังยัง ตะเวนฉายได้หลายๆประเทศ
ไม่อีกไม่กี่ประเทศ
ดีใจครับดีใจมากๆก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนด้วยแล้วก็ทางพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆผมดีใจที่เหมือนทุกๆคนได้จะได้มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์ของเราครับ
ต้องหาคิวเดินสายไปเรื่อยๆนะคะอีกหลายประเทศเลยค่ะ
ก็จริงๆถ้ามีโอกาสที่ดีเราก็อยากจะไปทุกๆที่ทุกๆที่ครับ
ก็อยากจะไปครับใช่ครับ
เป็นการทำงานกับผู้ทรงอิทธิพลด้านบันเทิงของเอเชียเป็นไงบ้าง
โอ้
ผมไม่กล้าทำอะไรเขาหรอกครับ
อ่ะเปลี่ยนละเมื่อก่อนจะต้องถ่อมตัวไม่ถ่อมตัวละ
อ่า
เขาคือ
เออ
เนี่ยยุง
ผู้ทรง
เขาคือผู้ทรงอิทธิพล
เออ
แห่งเอเชีย
เออ
คุณพระขอเสียงปรบมือ
เอออ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึก
ถูกต้อง
พี่เป็นไงบ้าง
ถูกต้องครับ
<laughs> พี่เป็นไงกับกับกับตรงนี้แบบเขาถึงมองเห็นความสามารถของเรา
ดีใจครับดีใจ ก็ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นตามแท็กที่เป็นแฟนแท็กมาเหมือนกันแล้วก็พอเข้าไปอ่านอะไรเงี้ยก็ก็ช็อกเหมือนกันครับผมก็แบบเออเหมือนเราก็ติดอยู่ในผู้ทรงอิทธิพลของเอเชียด้วยครับผมก็ติดตามมาทุกๆปีเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันว่าปีนี้จะได้ครับผมก็ก็ขอบคุณเอ่อทุกๆคนมากกว่าครับผมแล้วก็พี่ว่ารางวัลนี้สำคัญจริงๆมันคือแฟนๆมากกว่าที่
อืม อืม
ให้ให้การ support พี่เสมอครับผมกับทุกๆผลงานที่พี่ทำ
จริงแล้วมันเป็นเพราะอะไรที่เราแบบหนึ่งในสามสิบ
อ่า
เป็นเพราะอะไรนะฮะ เป็นเพราะอะไรถึงว่าเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเขาทรงอิทธิพลครับพี่จริงๆหมายถึงว่าใครที่อยู่ใกล้ๆจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลจริงจริง
เออ แล้วเรารู้สึกยังไง
ยังไงยังไงเรา
เรารู้สึกได้ถึงอิทธิพลของเขาจนมาถึงวันนี้เลย
โอ้
ด้านไหนบ้างด้านด้านไหนบ้าง
จนถึงตอนนี้ หลายด้านอยู่ฮะ ด้านความสุขไงเขาแบบ
อ่า
อ๋อ
ทรงเหมือนกับว่าเป็นเป็นผมว่า อ่ะจริงจังเพราะว่าพีพีเขาเป็นคนที่หมายถึงว่าความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็ผมว่าสิ่งที่เขานำเสนออะไรเงี้ยมันก็ไปสร้าง
ให้ความสุข
motivation สร้างเสริมสร้างความมั่นใจสร้างแรงขับเคลื่อนอะไรในใจคนหลายๆคนแล้วกันทั้งความสามารถของเขาการก้าวข้ามผ่านความมั่นใจของเขาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ สมศักดิ์ศรีของเขา
อืม
พูดดีนะเนี่ยพูดดีนะเนี่ย
เออ
เห็นไหมนะเขาทรงอิทธิพลไหมล่ะพี่
พี่
เรียกว่าเป็นเพราะความมั่นอย่างนี้เหรอ
เออพี่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มั่นใจ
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 พี่ step จากนี้จะยากขึ้นไหมสำหรับพี่หลายคนอาจจะโฟกัสมากขึ้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่ว่าทุกๆงานก็ก็ยากหมดนะครับแล้วก็พยายามจะทำทุกงานให้มันออกมาดีที่สุดครับ
อืม
อืม
ผมยิ่งงานกับคู่กับบิวกิ้นอย่างเงี้ยก็ยิ่งยากที่ใครจะไปโอ้โห
อืม
อิทธิพลของเอเชียนี่ของโลกใบนี้อย่างเงี้ย
อืม
สู้ไม่ไหวอ่ะ
ของโลกเลยเหรอ
ของโลกใบนี้
เออ
ตายละ
เออ
ครับผมก็ก็ตั้งใจทุกงานครับแล้วก็ พี่ว่าความยากมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าทุกๆครั้งที่มันมีโจทย์ที่มันยากขึ้นเนี่ยเราก็ได้พัฒนาตัวเองเพื่อทำงานให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยครับ
อยากได้ความคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์จากความหน้าหวานของบิวกิ้นตอนเมื่อก่อนเป็นกิ้นพีตอนนี้จะเป็นพีกิ้นแล้วนะ
เอา เอา
ทำไมอะฮะ
<laughs> โพอาจจะเปลี่ยนนิดนึง
ผมยาวไง
ผมยาว
เพราะมัน เพราะมันมีความปลอยหวานอ่ะ
เขาจะเป็นคนสวย
หวานปอยหวานน่ะ
นี่ขนาดตัดผมแล้วนะเนี่ย
เออเออ
ตัดผมแล้วฮะ
เออ
ตอนนี้พี่จะเป็นจากกลายเป็นคุณกฤษแทนแล้วนะ
คุณกฤษเหรอ
เป็นกฤษ
เขาบอกเขาจะเป็นแบรดพิตต์
อ๋อ
อะไรไงเขาว่าไงบ้างเขาว่าว่าไงบ้างแบทพีทได้ไหม
แบดอย่างเดียวไม่พีท
อ่ะเป็นไงเป็นไงบ้างทรงนี้เป็นไงบ้าง
ตรงนี้แหละครับ
เออ
อยากอยากเป็นแบรดพิตต์ครับแต่ว่าตอนนี้พอเริ่มไว้มามันเริ่มเป็นอ่าแบรดพิตต์บู
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็พยายามพยายามแบบหาทรงใหม่วันนี้ก็แบบ
พี่โอ้ยโอ้
ช่าง
my god
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อเลย
ทรงอิทธิพลจริงๆอ่ะ
จริงเออ
ไม่หล่นเลย
ทรงไหนทรงอิทธิพล
ทรงอิทธิพล
เออ
ก็ทรงไหนเขาก็เขาก็น่ารัก
เออพี่ว่าเขาหน้าหวานไหม
มีวันหนึ่งเขาถักเปียด้วยนะ
เออ
รอบหน้าถักเปียสิ
ได้แล้วถักเปียแต่ว่า ครับเดี๋ยวลองดูครับ
ไอ้ที่จะให้เราอยากเป็นแบงค์จริงครับ
ก็พอดีแบบไปไปเจอ magazine ครับตอนนั้นมีมี ผมมีแบรดพิตต์มีทอมแฮงค์
เออ
มีทอมครูซ
เออ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นจำจำไม่ได้น่าจะเป็นเลโอนาร์โดมั้ง
เออ เออ
อ่า
แล้วแบรดพิตต์เขาแบบผมยาวอย่างเงี้ยปะบ่าแล้วก็แบบ
อ๋
อ่
เราก็
อ
า
รู้สึกว่าเฮ้ย
reference
สักครั้งลองดู
เออ
เหมือนเลยเหมือนเลย
มีไหม เหมือนแบรดพิตต์เหรอ
เหมือนเลย
เหมือนใคร
เหมือนเลย
เหมือนใคร
เหมือนอะไร
เหมือนใครพี่เหมือนใคร
เหมือนแบรดพิตต์ไงเหมือนแบรดพิตต์
อ๋อโล่งไป
อ่า
ช่าง
<laughs>
ช่างผมบ่นไหมกิน
อะไรนะฮะ
ช่างผมบ่นไหม
เซ็ตยากเลยอะ
ก็
เออ
แรกแรกๆก็จะมีบ้างครับช่วงช่วงที่มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะยาวแต่ว่าก็ยังไม่ยาวอะไร
เออ
อ่าเออ
เงี้ยแต่ว่าผมว่าพอมันประมาณเนี้ยก็เริ่มเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าที่ครับ
เออ
curl อะไรเงี้ยมันก็เริ่มสวยขึ้นแล้ว
เออ
เออ
เรายากขึ้นไหมในการดูแลตัวเองเพราะสระผมทีนะกว่าจะแห้ง
ใช่ก็ก็จริงๆเป็นการไว้ผมยาวที่สุดในชีวิตก็ต้องไดไดนานนิดนึงแล้วก็อ่าพอดัดผมมันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องอ่าผมแห้งบ้างก็ต้องแบบนวดผมมาสก์ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อืม
ครับ
อืม
อะไรคะ
ว่าไงครับแบรดพิตต์
อ่า
อ่า
โอ้ยครับผู้ทรงอิทธิพล
เออ
เอาไปเป็นสองคนอ่ะสองเดือนคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ่ะ
ครับ
คอนเสิร์ตล่าสุด
พอตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วมันใกล้แล้วมันไม่กี่วันละ
ก็เครียดๆอยู่ครับก็ เหลืออีกประมาณสองอาทิตย์แล้วครับผมที่จะไปเจอกันสำหรับเอ่อ Billkin and พี พี Krit The Red Envelope Wedding Concert ครับผมก็
สองคลิป
พวกเราก็ ช่วงนี้ก็ซ้อมเนาะทุกๆวันเลยครับผมหลังจากอีเวนต์นี้ก็เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อ
อืม มันมีอะไรต้องปรับต้องอะไรไหมพอจริงๆพอถึงขั้นตอนการซ้อมจริงๆหลังจากที่เราเคยคิดไว้
จริงๆช่วง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมีอะไรปรับมากครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอ่า
อืมฮึ
การฝึกซ้อมมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนว่าฝึกซ้อมในห้องฝึกซ้อมร้องฝึกซ้อมเต้นแล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นไปพร้อมๆกันแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็นอ่า
อ่า
step ในเรื่องของการลง venue จริงขนาดจริงอะไรอย่างเงี้ยรวมกับแดนเซอร์จริงรวมกับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลักๆเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม
อืม อ่า
ซีนงานแต่งจะมีเกิดขึ้นบนเวทีจริงๆใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ซีนงานแต่ง
ซีนงานแต่งอะค่ะ
ซีนงานแต่งจะมีจริงๆใช่ไหม
เออหลายคนคาดหวังเรื่องซีนงานแต่ง
มันเป็นคอนเสิร์ตงานแต่งไ
อ๋อ
อ่ามันมัน
งมันก็อาจจะต้องมีซีนงานแต่ง
งานแต่ง
เอ
บ้าง
อ่า
จริง
อ
ใครจะกล้ากับผู้ทรงอิทธิพล
เอาอีกแล้ว
เออ
แหวนแหวนแหวน
แหวนอยู่ไหน
เตรียมแผนหรือยัง
อยู่ไหน
เออแหวนอยู่ไหน
คะ
งานแต่ง
แหวนเขา มี มีเป็นร้อยวงพี่
อ๋อ ไม่แล้วของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
อะไรนะฮะ
ของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
เอออยู่ไหนแบทพิท
<laughs>
เราเตรียมหรือยัง
มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงงานเลยโจลี่
อยู่ไหน
โอ้
เออ
เรียกโจลี่หรอ
โจลี่
เกาหลี
โจลี่คาดหวังไหมคะแหวน
โจลี่
เกาหลี
โจลี่ก็คาดหวังนะ
อ่า
อยากได้ใหญ่แค่ไหนคะ
แล้วต้องอุ้มบุญด้วยไหม
<laughs>
เป็นโจลี่อะ
อยากได้แหวนใหญ่แค่ไหนบอกเขาสิ
ไม่ใหญ่อะแบบกลางๆก็พอ
เออ เออ
ห้าถึงสิบ
กะรัต
กะรัต
กิโล
กิโล
กระดาษ
ห้าถึงสิบล้านกะรัต
โอ้
อ่า
โห
มันมีเหรอ มันหาได้เหรอ พีพีไม่ต้องสนใจกันหรอกอะไรอยู่บนมือพีพีมันก็ทรงอิทธิพลเหมือนกับตัวเขา
เออ อารอแต่ว่าล่าสุดปล่อยคอนเทนต์ออกมาเรื่องแบบว่า
อ่าอ่า
ความเห็นไม่ลงตัวกันแล้วเนี่ยงานแต่งยังไม่เริ่มจะนี่แล้วเนี่ย
ตัวเออ เออ เริ่มเริ่มตีกันแล้ว
ขัดแย้งกันแล้วเนี่ย
ผมเป็นคนแบบเรียบง่ายอ่ะผมเป็นคนแบบอ่า
เออ
คิดแบบ สบายๆง่ายๆอะไรเงี้ย
คืออะไรที่หนูชอบแบบพี่
อ่า
เออ
เขาก็ชอบขัดตลอด
อ่
อ่า
เขาจะฝืนตลอดเลยใช่
า
อืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไร
ไหม เออแต่พี่คาใจเรื่องที่ฮันนีมูนอ่ะ พี่บอกว่าไปอิตาลีใช่ไหมแต่กินบอกว่าไปอัมพวา
ไปอัมพวาครับ
อัมพวานี่คือจะ remind ไปถึงวัน
หนูบอกหนูไปทะเล
อ่า
อัมพวาของบิวกินอ่ะคือ remind ไปวันแรกๆที่เราเจอกันหรือเปล่ามีคนบอกว่ารีย้อนวัยหรือเปล่า
วันแรกๆที่ได้เจอกัน
เธอเคยไปด้วยกัน
ไป เพื่อนๆ
อ๋อ
เออ
เออ
มีแฟนคลับเขามาจับ
แม่
จับผิด
ก็ช่างจำได้อะไรนะฮะเปล่าช่วงนี้เขาบอกว่าต้องสนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
จับโยงจับโยง อ๋อ
ใช่
เราก็
เออเลิศ
ไทย
เราก็เลยบอกว่าเที่ยวในประเทศ
เออ
อ่า
รู้สึกว่าไปอัมพวา
เออ
ดีกว่าตลาดน้ำไทย
คิดถึงวันเก่าๆเหรอคะ
อะไรนะฮะ
คิดถึงวันเก่าๆเหรอคะ
คิดถึงทุกๆวันที่ผ่านมาอ่า
<laughs>
ค่ะแบทพิท
เอ้า
<laughs>
เอาแบบ
ฮะ
อ่ะ ถ้านั้นมีมีมน้องเกลที่บอกว่าแต่คนถามว่าเกลเลือกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อบิเกลเหรอครับ
อบิเกลอบิเกล
ก็
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เกลเขาอาจจะไม่ชอบคนมีอิทธิพลนะว่าอาจจะแบบ
ชอบแบทพิท
ชอบคนแบบ
ชอบแบบ
<laughs> เกลน่ารักอ่ะน่ารักเออ
เออ เป็นไงเป็นไงบ้างเจออะไรแต่ละครั้งเป็นไงบ้าง
น่ารัก อะไรนะฮะ
เจอแต่ละครั้งเป็นไงบ้างแต่ละครั้งที่เจอเป็นไง
จริงๆเพิ่งเจอครั้งแรกครั้งแรกตอน
ครั้งแรกเลยปะ
เมื่อรอบนั้นแหละครับแต่ว่าโห
อืม
น้องน่ารักมากน่ารักมาก friendly มาก
น้องเหมือนตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เจอรอบสองอะไรเงี้ยก็ก็น้องก็น่ารักเหมือนเดิม
อืมเอาเรื่องไงคนที่คนแซวว่าแบบว่าเกลเลือกกินอะไรอย่างเงี้ย
เกลเลิกกิน
เอา
อืม
ก็ขิงเลย
เกลเดี๋ยวพอเกลโตขึ้นนะ
เกลจ๋า
อ่าอ่า
เกลจะรู้ว่า
อ่า
เกลเลือกผิดคน
โอ้
อ่า
ผิดยังไงครับผิดยังไงผิดยังไง
เอานะครับ
ผิดยังไง
แล้วเราก็ชอบ
ไม่ผิดไม่ผิดก็แบบว่าเกลเลือกพี่กินก็ได้อ่า
อ่า
พี่กินเขาเปย์หนักอยู่แล้วอยากได้ของเล่นก็บอกเขา
อ่า
พิสูจน์มาแล้วเหรอ
อะไรนะครับ
พิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์แล้วเรื่องเป็นหนังที่พิสูจน์มาแล้ว
เขาเคยซื้อของให้เด็กๆเยอะ
อ๋
อ๋อ
ไง
อ
โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปกันโจลี่มา
เดี๋ยวเรียกเออ
เดี๋ยว
ได้ดิแบทพีท
ไป
เรียกอีกแล้ว เป็นเกล
เหมือนใช่เนี่ย
อยากเป็น
ต้องต่อจ้า
ไปนี้ ตัวโป๊เราก็ตัวโป๊เหมือนกัน
เลยเป็นแบทพิตเฉยเลย
กล้องนี้ค่ะตอนนี้แบบพีนะคะ พีพีขึ้นด้านนิดหนึ่งขึ้นด้านนิดหนึ่งขึ้นด้านนิดหนึ่งเออ
ตอนนี้
โอเคหนึ่งสองขอบคุณนะคะอ่า
ไปได้ผู้ชายเขาหน่อย สาวงามเลยเหรอ ทำไม ทำไมเขาใช้งานคุณออนอยู่ในบ้านเรา อ๋อวันนี้เหรอ
ขอกล้องนี้หน่อยพี่พี่พี่กินขอกล้องนี้หน่อยหนึ่งสอง ลูกค้าหนึ่งสอง
ต่อไปไปก็คนกดในคนคนกดไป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 เนี่ยก็คนกดคนกดอ่า
เรียกเรียกเรียก
งงงงอะไร
อ่าพี่พีพี่พี
พี่หนุ่มคะได้แบทพีทค่ะ
ฮาได้ไงมิสเตอร์มิสซิสสมิธ
มิสเตอร์ ขอขอรูปนี้ด้วยขอรูปนี้
เลิศ
ขอฝั่งนี้ด้วยหนึ่งสองสามเอออีกรูป
ทำไปทำไปเออ
ยิง
หนึ่ง
โจลี่
ยิงยิงยิง
อันนี้แคทเธอรีน แคทเธอรีนยิงมัน
พี่อ่านบอกหน่อยพี่อ่านบอกหน่อยพี่อ่านบอกหน่อย
น่ารักค่ะลูกอ่ะก็นี้ลูกก็นี้ก็นี้นะก็นี้นะ
ได้เลย
อันนี้แคทเธอรีนไม่ใช่โจลี่
กล้องนี้ค่ะแบทพีทตรงนี้ค่ะเออ
กล้องพี่ด้วยกล้องพี่ด้วยหนึ่ง
ฝั่งซ้ายเขายังไม่ได้นะลูก
ฝั่งซ้ายยิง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 
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะก็นี้กันนี้กัน
อ่ะกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
อ่ะใครยังไม่ได้บ้างคะ
ไปแล้ว
ฝั่งนี้นะโอเคค่ะหนึ่งสองสามสายตานะขอบคุณครับ
ครับ
ไป
พี่พีนะพี่พี
เออ
เห็นไหมครับ
มา
ไปแล้วครับขอบคุณมาก
ทุกคนโอเคไหมคะ
น้องจะไปแล้วนะอ่ะเราออกก่อน
อ่ะคุณไทยอยากเห็นองค์องค์อ่ะ
อะไรนะฮะ
โอ้โห
องค์องค์คุณไทยอยากเห็นองค์องค์
ดีเร็วจัดให้หน่อย Thank you เออ
ได้ดิแบทพีท
โอเคขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากลูก